สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดถึงดอกดาวเรืองกัน ดอกดาวเรืองมีสีเหลืองสวยงาม สารสีเหลืองในดอกดาวเรืองนี่แหละค่ะ เป็นตัวที่ช่วยให้มีสรรพคุณทางยาที่เยี่ยมยอด ดอกดาวเรืองช่วยบำรุงสายตานะคะ ช่วยบำรุงสายตาให้ดีเป็นอย่างยิ่ง ช่วยบำรุงจอประสาทตา ช่วยในการมองเห็นได้เป็นอย่างดี การนำดาวเรืองมาใช้ในการรักษาสายตา ก็คือเอาดอกมาตากให้แห้งนะคะ แล้วก็หยิบมาหนึ่งหยิบมือใส่ในแก้วน้ำร้อน แล้วก็ชงเป็นชาชงดื่ม แค่นี้เราก็สามารถที่จะดึงสารที่ช่วยบำรุงสายตาจากดาวเรือง ออกมาบำรุงสายตาเราได้แล้วค่ะนะคะ ดอกดาวเรืองเนี่ย แต่ว่าเราก็จะต้องใช้ดอกดาวเรืองที่ปลอดสารพิษนะคะ ที่ปลูกโดยไม่ใช้สารเคมี อันนี้เป็นประการสำคัญนะคะ